เยี่ยมชมหน่อยครับ ตรวจอะไรครับ สองฝั่งเลยเนี่ย มาตรวจฉี่แล้วน่ะ อ่าเก็บยางเก็บยางวอกันแล้ววอกันแล้ว วอกันแล้วเก็บยาง อ่าตรวจครับโน่นไปแล้ววอกันแล้วโน่นวอบอกกันแล้ว วอบอกกันแล้ว เดี๋ยวครับวอบอกกันแล้วครับ เนี่ยครับวอบอกกันแล้ววอบอกกันแล้ว อ้าวอ้าวอ้าว เป็นไงครับเป็นไงครับ อ่ารอดูครับโน่นไปแล้ววอบอกกันแล้วโน่นครับฝั่งนู้นด้วยสองฝั่งเลยครับ เนี่ยครับตำรวจเก่งครับนครปฐมครับสภ.นครปฐมครับ ดูครับดูครับ สเกลบอกแล้วครับสเกลบอกแล้วครับเก็บแล้วครับบอบอกแล้วครับ อ่าผู้คุมด่านอยู่ไหนครับ เด็กศักดาแต้มรุ่งเรือง ไม่เห็นผู้คุมด่านนะครับยังไม่เจอเลยครับสภ.เมืองนครปฐมครับ ฝั่งนู้นเก็บแล้วนะครับฝั่งนู้นเก็บแล้วนะครับ ฝั่งขวาโน่นน่ะ เก็บแล้วครับวอสิบสี่แล้วครับ ไม่เห็นผู้คุมด่านครับไม่เจอผู้คุมด่านนะครับเก็บแล้วครับ เอาคำคงจะจะไปจะรีบเก็บทำไมครับทำต่อสิครับ เก็บแล้วครับ วอสิบสี่แล้วครับ อ่าดูครับเนี่ยครับวอสิบสี่แล้ว ขำโขกเล่นเก็บทำไมครับ จะเล่นเก็บทำไมครับ เพิ่งกั้งไม่ใช่เหรอครับ
มันมีเหตุยิงกันต้องไปดูเหตุยิงกันพี่นะ
เนี่ยครับ วอสิบสี่แล้วครับเรามาเก็บถ้าเรามาปุ๊บเก็บเลยครับสังเกตได้เลยเจอกล้องอ่ะ ผมไม่เจอผู้ควบคุมด่านนะครับ เนี่ยครับเก็บแล้วครับวอสิบสี่แล้วครับ เก็บแล้วครับวอสิบสี่แล้วครับวอสิบสี่ บอกแล้วครับก็เห็นแล้วก็เก็บอยู่แล้ว
เก็บอย่างไวเลยค่ะ
วอสิบสี่ครับวอสิบสี่ สองฝั่งเลยครับสองฝั่ง เนี่ยครับ พวกคุมด่านไม่เจอนะครับผมไม่เห็นพวกคุมด่านอ่ะ เนี่ยครับเก็บแล้วครับ
ชุดชุดเดิมที่ ดูป้าย วังตะโกนะครับ
สัปดาห์การลงเรือไม่ไม่เห็นผู้คุมด่านไม่เจอ ไม่เจอผู้คุมด่านอ่ะ นะครับ
ดูป้ายป้ายเดิมนะ
เจอเด็กพา เด็ก นี่ครับวอยสี่ครับ
เหตุเหตุนะยิงกันที่ไหนยิงกันที่ไหน
โรงพยาบาล
ไม่เขายิงกันที่ไหนนี่เหตุเหตุกันที่ไหน
หน้าสารกลางพี่ตามไปดูได้ที่โรงพยาบาลก็ได้ตามไปดู
หน้าศาลกลาง อ่า
อ่าแล้วไปดูครับ วอยสี่แล้วครับ
อ๋อเหตุศักดานะเหตุศักดาแต้มรุ่งเรือง พันตำรวจพันตำรวจโทนะครับพันตำรวจโท คือจริงๆนะสายปอนะครับ
สายปอครับสายปอ
มาที่จะมา
ที่จริงสายปอนี่ต้องขี่รถตระเวน
แต่ตั้งจุดป้องกันอาชญากรรมได้นะตรวจปัสสาวะไม่ไม่ไม่ได้นะก็ไม่ถูกคนเชื่อนะครับ
ตอนนี้
ตอนนี้เก็บแล้วครับ
ก็ ตอนนี้มันมีเหตุนะครับ
บสิบสี่
เพิ่งตั้ง
เหตุ ยิงกันนะครับ
เจ้าที่บอกมีเหตุบสิบสี่ มีคนยิงกันนะครับ
เราดูกันอีกครั้งนะครับเรามาพบกันอีกครั้งนะครับเราพบเรามีประชาชนร้องเรียน
ใช่ครับ เกาหน้าแล้วครับ
สารกลางนะสารกลาง
เก็บแล้วครับ
อ่าเดี๋ยวไปดูหน้าสารกลาง
เดี๋ยวเราไปดูหน้าสถานการณ์กัน
ให้ถึง
เนี่ยครับ
นั่ง
มีเหตุก็ไปหมดนะครับยี่สิบคนนะครับ ตรงนี้มันมีประมาณเหยียบสิบนายได้ครับเหยียบสิบนายได้ รถใส่ไม่มีนะครับไปเหยียบสิบนายได้
เราไปก่อนเราไปก่อนไว้ตั้งต่อ
เอาไม่เก็บกลวยเหรอคะ ไม่เก็บกลวยเหรอ
ก่อนมองครับ
ก็เอาไว้ตรงนี้แหละครับพวกเราก็จะอยู่ทั้งคืนนะครับ
เนี่ย
วันนี้
แปลกใจกล้องนี้มันใช้ยังไงครับ
คะลืมเก็บกลวย
อ่า
รถไม่อยู่ครับรถไม่อยู่ ไปแล้วครับสภ.เมืองนครปฐม
กลวยไม่เก็บเลยนะคะทิ้งกลวยหมดเลยค่ะ
เมื่อกี้นี่เห็นเหตุเห็นเห็นรถคันนั้นวิ่งเร็วๆอยู่คันหนึ่งมันอาจจะมีเหตุมีเหตุ
ใช่ มีเหตุแต่มันตั้งด่านอยู่นี่หมดเลย
อ่าแล้วมีเหตุและเจ้าหน้าที่อยู่ที่นี่หมด
อยู่ที่นี่หมดเจ้าที่อยู่ที่หมดมีเหตุอยู่สาการกับเจ้าที่อยู่ที่นี่หมดสองฝั่งเลย ตั้งสองฝั่งนะ เก็บเก็บ
กลวยเกยไม่เก็บเลย
เก็บสิบห้านายยี่สิบนายสิบห้านายได้มันมันสองฝั่งฝั่งนู้นอ่ะมันมีสองฝั่งเลย
เนี่ยค่ะกลวยเลย
เมื่อกี้มามีสองฝั่งป่ะ
ใช่สองฝั่ง
แล้ว
วอวอวอเลิกแล้ววอเห็นแล้วมาเราก็เลิกแล้ว
สองฝั่ง
มันมีสองฝั่งฝั่งฝั่งหนึ่งแล้วฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ก็สิบสิบนายแล้ว ฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่ง ขาเข้าขาออกเลย
พอมีเหตุขึ้นทีนี้เจ้า
ตรงศูนย์โตโยต้าครับ
อ๋อพอมีเหตุแล้วเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอทางโน้น
ใช่ มีเหตุไม่เพียงพอครับก็มาตั้งด่านอยู่นี่หมดเลยครับ
กลวยยังไม่เก็บเลยยังตั้งอยู่เลย
เนี่ยกลวยยังอยู่ครับ เขาเจ้าที่มาตั้งด่านอยู่นี่หมดเลยครับ ศูนย์โตโยต้าครับสภ.เมืองนครปฐมครับ
เนี่ยค่ะยังไม่เก็บ
เดี๋ยวเราไปดูครับ ไอ้ตรงรถเนี่ย เก็บหมดแล้วอุปกรณ์นะครับ เขามีสกอร์หน้าบอกไว้แล้ว เนี่ยสงสัยรถคันนี้มากเลยกระบะคันนี้ เนี่ย รถเจ้าหน้าที่นะครับเนี่ย แล้วมีมีเจ้าที่เดินออกมาผมเห็นแล้วเขาเก็บแล้วไม่ทันแล้ว เก็บเข้ามาในรถแล้วอยู่ในรถคันนี้ เนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยถ้วยไหมเห็นถ้วยไหมเนี่ย
ยังมีกองอะไรอยู่นะครับ
โหโคตรเหม็นเลยอ่ะ
เออมันมีฉี่เนี่ยค่อยกดฉี่อยู่นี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 ่ เนี่ยเนี่ยค่อยกดฉี่เนี่ย
โอ้ยพาใครเข้ามาทำอะไร
เนี่ย เนี่ยฉี่งั้นเลยเนี่ยแล้วเปียกอยู่เลยเนี่ย
โอ้ยนี่ยังเปียกอยู่เลยเนี่ย
เนี่ย
จะว่าเป็นน้ำค้างก็ไม่ใช่เนาะ
เนี่ยฉี่เข้าไปวะเนี่ย
นี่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 สดสดร้อนร้อน
เนี่ยร้อนสดๆร้อนๆเนี่ย
คือประจำทุกด่านนะครับ
ใช่คันเนี้ย รถเจ้าที่เมื่อกี้นะที่เดินไปเมื่อกี้นี่แหละ
ใช่ใช่ลองตรวจดูไอ้ป้ายเป้ยดิน้องมันนะป้ายอ่ะ ป้ายคือ
อ่าไม่ขาดไม่ขาดไม่ขาด
มี
ไม่ขาด
เนี่ยรอยเปียกเลยเนี่ยเนี่ย
นี่ป่ะ
นี่ไง เนี่ยถ้วยอยู่เนี่ยเหม็นฉี่อยู่เนี่ย เนี่ยที่บังเนี่ยเห็นป่ะไว้บังไว้บังเลยเพราะนี่ถ้วยนี่นี่นี่ถ้วย ถ้วยฉี่โอ้ เอาเปียกโอ้ นี่บังเรือเพาะบังไว้ฉี่ เนี่ยอันเนี้ยเนี่ย เนี่ย นี่ต้องล้มไปฝั่งโน้นนี่เอามากั้นไว้
มีถ้วยมีถ้วยน้ำจิ้มด้วยนะคะสงสัยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ส่งให้ดูนะคะ
ตรงนี้เขามากั้นไว้เนี่ย กั้นไม่มองเห็น
ถ้วยน้ำจิ้ม
นี่ถ้วยน้ำจิ้มอยู่ข้างล่างนี่
ค่ะเหม็นฉี่มากเลยค่ะสงสัยคนขายปลาหมึกมาฉี่ไว้หรือเปล่ามีแต่ถ้วยน้ำจิ้มปลาหมึก
นี่รอยฉี่อยู่เนี่ย ใช่คนขายปลาหมึกเยอะ
ใช่น่าจะใช่เนาะ
แล้วตรงนี้ก็มาบังไว้เนี่ยกาดเนี้ยเอามาบังไม่ให้ใครเห็นเนี่ยเวลาฉี่เนี่ย เห็นไหม
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
เนี่ย กาดตัวเนี้ยเอาไว้บัง จริงๆมันจะอยู่นู่นไอ้กาดตัวเนี้ยเนี่ยคงจะไปอยู่ป้ายมันจะอยู่นู้นข้างนอกนู่นป้ายมันอยู่ข้างนอกนู่น กาดตัวนี้เอามาบังนี่เพื่อไปกดฉี่ เนี่ย กาดตัวนี้มาบังเนี่ย รถจอดอยู่นี่ เดินเข้ามาก็ไปฉี่เลยนี่นี่นี่ข้างใน เนี่ย เก็บแล้วครับ บอกบอสิบสี่มีเหตุยิงกัน เนี่ยกาดเนี่ยเขามาวางเนี่ยครับกาดสภ.เมืองนครปฐมครับ รถกระบะน่าจะเป็นของเจ้าหน้าที่คนนี้นะ คันนี้ บอส ท่านเดินมาดูบ่อยเหลือเกิน นี่ข้างในนี้
เรามาไวเป็น
ข้างในนี้นี่นี่
ไป
สภ.เมืองครับบสิบสี่แล้วครับ
เอาขวดนะ
บสิบสี่แล้วครับ นี่กดสวิตช์นี่ สวิตช์ข้างๆเนี่ย
โอ้เดี๋ยวให้ไปดู
เนี่ย ไปแล้วครับวสิบสี่แล้วครับบอกมีเหตุยิงกัน
เพราะถ้าเขาจะเลิกเขาก็รถที่เขาขนอุปกรณ์หน้าไม่ใช่เหรอแต่ไปเขาไปเขาเขาจะตั้งปีใช่ไหม
เขาเขารอเขารอรถวรถศูนย์สอง
อ๋อรถที่ขนไม่ได้เหรอ
อันอันนี้เราเป็นรถส่วนตัวเขา
อ๋อ
รถคนเมื่อกี้ที่เดินมาล่ะเอามาวางเนี่ยเอามากั้นวางฉากเฉิกมากั้นวางอย่างเงี้ยไว้ เนี่ย ปกติป้ายมันอยู่นี้นี่ป้ายมาอยู่ข้างบนนี่อันนี้ไปวางอยู่ข้างล่างนู่น เนี่ยอยู่พงหญ้าครับ อันนี้รถเจ้าหน้าที่นะครับเนี่ย จะเหม็นครับข้างในเหม็นเหม็นกลิ่นฉี่สภ.เมืองนครปฐมครับ อันนี้มันเส้นไหนเนี่ย
เส้นไปลาดลี
เส้นไปราชบุรีราชบุรีใช่ไหม
ใช่เพชรเกษมลาดลี
เพชรเกษมราชบุรีมุ่งหน้าครับเนี่ย กลางสองฝั่งเลยนะครับสองฝั่งเลยสองฝั่ง ฝั่งนู้นฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนู้นฝั่งหนึ่ง สองฝั่งเลย
ไม่มีหรอกไม่หรอกเหม็นเลยนะ
นู่นกล่องฉี่อยู่นู่นน่ะขวด
ที่ตรวจอ่ะ
นู่นไงจุดฉี่อยู่เนี่ย
เห็นเลยใช่ไหม
นี่เราพาไปดูดินี่
ที่ตรวจนี่นะ
นี่ที่ตรวจ นี่ถ้วยเห็นไหมถ้วยไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ยรอยเยี่ยวเนี่ย เนี่ยน้ำเยี่ยวนี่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 
เออใช่
นี่นี่นี่เนี่ยป่ะกด ขาวเนี่ยเห็นไหมล่ะ
อ๋อนะขวดอืมแต่ว่าไอ้ที่วัดวัดไม่เห็นเลยนะ
เขาเก็บไปแล้ว เราเดินมาเขาวอออกบอกมาแล้ว
จะได้เนาะ
เขาบอกมันไม่ช้าเขามีสเกลหน้านู่นอยู่ข้างหน้านู่นที่เรามาเห็นไหมล่ะ
เออใช่ที่ขี่รถตามเรายิ้มใส่เราอยู่เมื่อกี้นี่
เออสเกลหน้าเขาผมเขาวอบอกแล้วเก็บเก็บเลยวอบอกแล้ว
กันสองอันเนาะ ไม่ได้หลักฐานนะกันสองอันนะ
เพราะเพราะเขาจำรถได้เขาจำทำทำ
จำรถได้อยู่
จำรถแท็กซี่ได้เขามองผ่านกระจกมาเขาเห็นแล้ว เนี่ยครับวสิบสี่ครับสภ.สภ.เมืองนครปฐมครับ ไหวมาแล้วครับ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับอาจจะ จบแค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้รอน่าจะรอเก็บอุปกรณ์นะครับ
รอรถรอรถสองศูนย์แน่นอน
รอรอสูงสองศูนย์
เพราะว่า
พอตั้งไม่ถึงห้าทีเอง
ทำไมเก็บทำไมก็เก็บเร็วห้องจะรับเพราะว่าแป๊บเดียว
มีเหตุจริงอ่ะมีเหตุจริง
มันมีเหตุจริง อยู่นี่หมด
ถ้ามีเหตุจริงแต่เจ้าหน้าที่อยู่ที่กำลังพลอยู่นี่หมด
เจ้าเจ้าอยู่นี่หมดกำลังอยู่นี่หมด กำลังอยู่นี่สองฝั่งเลย
ก็เลยรถสองศูนย์เลยรีบบึ่งกลับเห็นไหมคันนั้นน่ะ
ใช่ เพราะจริงๆสายปออ่ะ
อาจจะผู้ควบคุมด่านอาจจะขึ้นคันนั้นกลับไป
ใช่เพราะเราไม่เห็นเราไม่เห็นผู้คุมด่าน
นะอาจจะเป็น ท่านสารวัตรหรือผู้กองรีบกลับไปเคลียร์ที่เกิดเหตุ
ใช่ เพราะเราไม่เห็นผู้คุมด่านเข้ามา ไปแล้วครับไปหมดแล้วครับงั้นเราจะจบไลฟ์ก่อนนะครับ งั้นแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ไม่มีอะไรนะครับรอเก็บอย่างเดียว
วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับวันนี้ ไม่ได้
ไม่มีวันนี้ไม่ได้ภาพเด็ดครับ
วันนี้ไม่มีช็อตเด็ดเลยครับเพราะว่า
ครับ
มันมีอะไรสุกละหุกพอสมควรพอพอมาถึงแล้วเขาเก็บเลย
ใช่ ก็เก็บเลย
เขาเพิ่งตั้งเองนะตั้ง
ใช่เขาวอแล้วเขาเขาจำรถพวกเราได้อยู่
วอเลยประกบมาเลยเมื่อกี้เนี่ยมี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 สายตรวจประกบมาเลย
ประกบมาเลยใช่ จำรถได้อยู่ผมผมเดินมาเห็นวอแล้วเรียบร้อยแล้ว
สเกาหน้าก็วอบอกแล้ว
วอบอกแล้ว
รู้ได้ไงว่าเรามา
เขาจำได้เขาจำรถเราได้เขาลงส่งไฟเราก็รู้แล้วเขาเห็นรถ
มันส่องไฟดูด้วย
ฟิล์มขาวขนาดนี้
เมื่อกี้แต่เห็นว่าประกบเรามาประกบมาไงเมื่อกี้ เดี๋ยวเป็นแท็กซี่ก็ประกบมา แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขารู้ได้ไงว่าเรามา
วอบอกแป๊บเดียวแค่นั้น
เขาวอบอกไว้สิบห้าเมตรรู้แล้ว
อืม
ใส่แล้วเขาแท็กซี่มันไม่แปลกหรอกแท็กซี่ที่เข้ามาเลนเนี้ยมันแปลก
ใช่
สองคันมาป้อคู่กัน มันแปลก
เพราะว่าเขาขึ้นบัญชีหนังหมาไปแล้ว
ใช่
บอกแล้วให้หาคนอื่นมาเปลี่ยนไม่เอาอะไรที่เอา
เขาจำได้ก็เป็นฟิล์มดำอย่างเดียว ลงมาแล้วปุ๊บลงมาผมเดินลงมาคนแรกเลยเขาวอบอกแล้ว เก็บ วอสิบสี่แล้วลงมาผมลงมาคันแรกก็วอสิบสี่แล้ว
ตอนนี้
ตอนนี้
ท่านเกรียงไกรของเรา
แค่นี้ก่อนแล้วครับ
คว้าตำรวจแล้วตอนนี้ตั้ง
มันไม่มีอะไรแล้วพี่สวัสดีครับพี่ทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชมคอมเมนต์ด้วยความสุภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ